สวัสดีครับ เอ่อ พูดถึงไมค์นะครับ หรือว่าไมค์นักร้องนะครับ การปรับไมค์นะครับ ของนักร้อง เพื่อออกสู่ พี เอ นะครับ ให้ฟังดูดีแล้วก็น่าฟัง องค์ประกอบอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องมีใส่ในการปรับหรือว่าใส่เข้าไปในเสียงไมค์ก็คือเอฟเฟกต์นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ที่ใส่เข้าไปในเสียงร้องนะครับ เอฟเฟกต์สองตัวนะครับ ถือว่าเป็น basic ในการใส่ไมค์เสียงร้องนะครับ ก็จะคือก็คือ Reverb แล้วก็ Delay นะครับ ในส่วนของไมค์ร้องนะครับ ก็พูดถึงในภาคของ Reverb นะครับ Reverb ก็จะมี Reverb Room Reverb Hall แล้วก็ Reverb Plate ที่ใช้กัน standard ทั่วไปนะครับ Reverb เนี่ยใช้แต่ละหน้างานต่างกันนะครับ บางหน้างานที่ห้องก้องๆบางที Reverb ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ถ้าใช้ไปก็ยิ่งฟังไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะครับ Reverb บางทีถ้าห้องมันแคบ ห้องมันแคบนะครับ ก็ต้องใส่เป็น Reverb Hall ประมาณนี้ แต่ถ้าห้องกว้างๆกว้างมากๆ ก็อาจจะใส่ Reverb Room อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงการใส่ Reverb ถือว่าเป็น trick ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น trick ก็ได้นะครับ แชร์กันนะครับพี่น้อง เพราะว่าเรื่องเครื่องเสียงเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์มุมมองการทำงานนะครับอาทีนี้ผมจะพูดถึงเอฟเฟกต์ที่ใส่เสียงร้องนะครับ ลองเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ ก็คือ Reverb Hall นะครับ Reverb Hall นะครับ ในตัว Reverb Hall เนี่ย ก็จะมีในตัว Effect Reverb เองก็จะมี อี คิว นะครับ อี คิว ของ Reverb นะครับ โดยปกติส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าไปในภาคของ เอฟเฟกต์ Reverb แล้วผมก็จะไปปรับ ย่าน Mid Low แล้วก็ Mid High ออกนิดหน่อยนะครับ ก็ดูหน้างานแล้วกันนะ ถ้าเรา ลด อี คิว ของ Reverb มากเกินไป Reverb มันก็จะ ไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะฟังดูลึกๆนะครับ ก็ลองดูหน้างานนะครับ แต่ถามว่า เอฟเฟกต์ ถ้าไม่ปรับ อี คิว Effect เสียงมันจะ ผมจะมองผมผมฟังว่ามันจะ มันจะไปทำให้เสียงมันเบลอมากเกินไป นะครับ เสียงร้อง เสียงร้องของนักร้องมันจะเบลอมากเกินไป มันจะไม่ค่อยชัด นะครับ ก็ลองดูในส่วนของ Reverb นะครับ อ่า แล้วผมก็จะใช้เป็น Reverb Hall นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ส่วนหลายๆท่านผมว่า จากกระแสนะครับ ที่โซเชียล พี่ๆทุกท่าน อาจจะใช้เป็น เพจนะครับผม ซึ่งเสียงเพจเองมันก็จะออกเป็นเหมือนกับ เป็นสังกะสีเป็นเหล็ก แล้วหางมันก็จะไม่ยาวมาก นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็แล้วแต่การใช้นะครับ ในส่วนของ Reverb นะครับ ลองดู อ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึง Delay นะครับ Delay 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 นะครับ การเติม สองอย่างให้มันออกมากลมกล่อม นะครับ ถ้าเปรียบเทียบ การเติมนะครับ ระหว่าง Reverb กับ Delay นะครับ ก็เติม ลองนึกภาพนะครับ เติม Reverb ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเสียงนะครับ แล้วก็เติม Delay ประมาณครึ่งหนึ่งของ Reverb เติม Delay นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูด Delay เนี่ย มันจะมีสเตอร์ อันนี้เป็น trig นะครับ เป็น trig เป็น trick ลองดูนะครับ แล้วก็จะเห็นความแตกต่าง Delay จะมี delay เนี่ยมันจะมีโหมดสเตอร์กับ mono นะครับ ถ้าเป็น ใครที่เป็นมือกีตาร์นะครับ ก็จะ ทำเป็น delay ออกเป็นสเตอร์นะครับ เวลามันแกว่งไปแกว่งมามันจะ สะท้อนของเสียงเนี่ยมันจะดูมีมิติ นะครับ แต่ทีเนี้ย ในไมค์ในไมค์ร้องเนี่ยลองดูนะครับ ลองดูลองไปใช้ดู เปลี่ยนจากสเตอร์ delay เป็น mono นะครับ ว่าเสียงมันจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ คมมากแค่ไหน ลองดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ delay เนี่ยเวลาเรา เล่นแต่ละเพลงแต่ละเพลงแต่ละเพลงไปเนี่ย โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไป ก็จะต้องเคาะจังหวะให้มันเข้ากับเพลง แทบทุกเพลงนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ ลองลองลองเอาไปใช้ดูนะครับ เออในส่วนของ delay นะครับ ในส่วนของ delay เนี่ย ในส่วนของ delay เนี่ย เอ่อ die time หรือว่า die time เนี่ยมันจะมีคำว่า die time นะครับ เออเรื่องเวลาเนี่ย ลองตั้งนะครับ ลองตั้งไว้ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย นะครับ time ของ delay เนี่ย แล้วลองฟังดูว่าแต่ละเพลงแต่ละเพลงถ้าเราไม่เคาะเนี่ย มัน มันขัดกับเพลงนั้นไหม มันวนลูปทันไหม หรือว่ามันไปซ้อนทับกับคำก่อนหน้านั้นไหม ลองดูนะเป็น trick นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเคาะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การเติม delay เนี่ย เติมให้มันเหมาะให้มัน balance กับ reverb นะครับ ไม่ใช่ไปเติม เติมเยอะก็จบแน่นอนครับ ฟังไม่รู้เรื่องครับ มันวนอยู่แล้วล่ะ delay นะครับ ให้มัน balance กับ reverb นะครับ reverb ตั้งขึ้น แล้วก็ในส่วนของเพลงเร็วนะครับ เพลงเร็วเนี่ย delay ก็ต้องลดลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าการทำงานของ delay บางทีเพลงมันเร็ว มันหมุนวนกลับมาหาเสียงเดิมๆเนี่ย มันไม่ทัน พอไม่ทันปุ๊บเสียงก็ไม่ชัดนะครับ การเติม F Reverb กับ Delay เนี่ย กับเพลงช้าเนี่ย ประมาณ tempo ประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า ประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบ เนี่ย tempo ประมาณเนี้ย แล้วลองฟังดูนะครับ แล้วก็ลองเหลาดู ให้มันกลมกล่อมนะครับ อันนี้คือเรื่องเอฟเฟกต์ลองใช้ดูนะครับ Hall Reverb และก็ Mono Delay นะครับ ใช้สองอย่างนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ